สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ปรับลดลงแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ 25.75 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,199.49 เหรียญนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวในกรอบ 1,197 ถึง 1,244 นะคะ สำหรับ การหลุดแนวรับบริเวณ 1,220 1,200 ลงมาเนี่ยก็เป็นผลจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าคาดนะคะ อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์ รายได้ผู้บริโภค ยอดขาย บ้านรอปิดการขายนะคะ นี่ก็ดีกว่าที่คาดการไว้ค่อนข้างมาก ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับบวกขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการปรับบวกขึ้นติดต่อกัน 3 วัน แต่ว่านักลงทุนก็เลยเทขายทองคำแล้วก็ย้ายเงินเข้าตลาดหุ้นนะคะ รวมถึงผู้จัดการกองทุนต่างๆ ก็เทขายทองคำออกมานะคะ จากสัญญาณทางเทคนิคนะคะ เมื่อหลุด 1,220 ลงมานะคะ แล้วก็เพื่อที่จะปิดสถานะในช่วงสิ้นไตรมาสด้วย ในส่วน แนวโน้มนะคะ เราก็ยังมองว่า ยังเป็นขาลงต่อเนื่องนะคะ แต่ตอนนี้มันเข้าใกล้ราคามันเข้าใกล้ต้นทุนการผลิตแล้วนะคะ อาจจะมีการชะลอตัวแล้วก็ดีดกลับบ้าง แต่ก็ยังไม่ควรเข้าเปิดลองนะคะ เพราะยังจะมีแรงขายจากสัญญาณทางเทคนิคอยู่ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ เราก็ให้ที่บริเวณ 1,165 1,150 นะคะ ส่วนแนวต้านมีที่บริเวณ 1,200 แล้วก็ 1,220 จะเห็นว่าภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ราคาปรับตัวลดลงมา แรงนะคะ เป้าหมายการลงต่อไปก็คือบริเวณ 1,165 1,150 นะคะ ซึ่งจะเป็นบริเวณนี้นะคะ แต่ในช่วงนี้ก็อาจจะมีการชะลอลงบ้างนะคะ เพราะว่าเข้ามาใกล้ ต้นทุนการผลิตแล้วนะคะ ส่วนเซ็ต50ส่วนดาวโจนส์นะคะ ก็ปิดบวกขึ้นไปได้ติดต่อกันเป็นวันที่ 3 บวกไปอีก 114.36 จุดนะคะ ก็ปิดไปที่ 15,024.49 จุด ก็เป็นการกลับมายืนเหนือ 1,500 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สาเหตุก็จากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดี แล้วก็นักลงทุนคลายความกังวลว่าเฟดจะลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เมื่อประธานเฟดสาขานิวยอร์กออกมา กล่าวว่าเฟดจะซื้อสินทรัพย์ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยขยายตัวยังอ่อนแออยู่ ส่วนราคาน้ำมันก็ปิดบวกได้ทั้งเบรนท์แล้วก็ NYMEX นะคะ โดย NYMEX บวกขึ้นมาถึง 1.55 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 97 เหรียญ NYMEX Brent ปิดไปที่ 102.65 เหรียญนะคะ ส่วน ค่าเงินนะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาเล็กน้อย เงินบาทวันนี้มีแนวโน้มอ่อนค่าลงนะคะ เมื่อวานปิดไปที่ 31.12 ส่วนกองทุน iShares Silver Trust นะคะ ซื้อโลหะเงินเพิ่มขึ้น 15 ตันนะคะ มาถืออยู่ทั้งหมด 9,905.88 ตันนะคะ ส่วน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูกราฟของ Silver กันนะคะ Silver ก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับการลดลงของทองคำเมื่อคืนนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ทาง Silver นั้นแข็งแรงกว่า ราคาของ Silver แข็งแรงกว่าราคาทองคำนะคะ โดยคาดว่าถ้าหากมีราคามีการปรับตัวขึ้นนะคะ ราคาโลหะเงินจะปรับตัวขึ้นได้มากกว่าทองคำนะคะ วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ 18.44 แล้วก็ 18.00 นะคะ แนวต้านที่บริเวณ 19.0 แล้วก็ 19.4 ส่วน ค่าเงินบาทนะคะ ก็ยังแกว่งตัว ในกรอบแคบนะคะ ยังวิ่งไซด์เวย์อยู่ในกรอบระหว่าง 30.8 ถึง 31.2 นะคะ ราคาก็กำลังปรับตัวไปทดสอบแนวต้านเดิมที่ 31.2 ถ้าหากทะลุผ่านไปได้ก็จะมีแนวโน้มขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไป 31.3 แล้วก็ 31.4 แนวรับนะคะ วันนี้ที่ 31.0 แล้วก็ 30.8 นะคะ แนวต้าน 31.3 แล้วก็ 31.4 ส่วน ICE Brent นะคะ ราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดที่บริเวณ 103.5 นะคะ ก่อนจะมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยมาปิดที่ 102.65 โดยแนวโน้มราคาน้ำมันยังเป็นบวกอยู่นะคะ โดย MACD line ยังอยู่เหนือ Signal Line อย่างต่อเนื่องนะคะ แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 103.5 แล้วก็ 105 แนวรับบริเวณ 102 แล้วก็ 100.7 ส่วน เซ็ต50 สำหรับเซ็ต50นะคะ ดัชนีปรับขึ้นทดสอบ Moving Average ที่ 990 แล้วก็อ่อนตัวลงทันทีนะคะ จากการถูกขายทำกำไรในระยะสั้น ก็มีแนวต้านทางจิตวิทยาที่ 1,000 จุดนะคะ แต่ RSI ยังส่งสัญญาณว่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ก็ให้นักลงทุนจับตาการแกว่งตัวในกรอบ 950 ถึง 1,000 จุด ถ้าหากดัชนีทะลุ 1,000 จุดได้นะคะ ก็จะมีแรงซื้อเก็งกำไรปรับขึ้นได้แรง ตอนนี้ก็ trading ในกรอบ 950 ถึง 1,000 นะคะ แล้วก็ follow long ถ้าหากว่าดัชนีผ่าน 1,000 จุดขึ้นมา สำหรับ Support นะคะอยู่ที่ 950 แล้วก็ 940 นะคะ ส่วน Resistance อยู่แนวต้านอยู่ที่ 990 แล้วก็ 1,010 จุดนะคะ วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจประจำเดือนนะคะ แล้วก็สสอ.ก็แถลงดัชนีอุตสาหกรรมประจำเดือนด้วยนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ